ครับ
พร้อมไหมคะนักแสดงพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อม
อ่าไม่พร้อมรอบทแล้วหนึ่ง
ล้อเล่น
ล้อเล่นนะล้อเล่น
ล้อเล่นมา
โอเคเริ่มค่ะ อ่ะเริ่มจาก สี่หนุ่มคะเป็นไงบ้างคะเดี๋ยววันนี้จะได้ ตอนนี้ที่เราจะเริ่มกับแฟนละ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นนะเพราะว่าพวกเราก็
ใช่
ถ่ายกันมาอย่างยาวนานเจอ
ใช่เกิดอุปสรรคมากมาย
อุปสรรคหลายอย่าง
ทั้งเป็นไข้ขาหักอะไรก็ตามนะครับก็ทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันทาง
หัก
VTV เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับใครที่มา
ในโรงหนังเราด้วย
วันนี้ มาที่เมเจอร์สุขุมวิทเนี่ยก็จะได้ดูในโรงหนังนะครับเป็น
พร้อมกับพวกเราเลย
ตัดพิเศษ
ใช่
ใช่ครับสำหรับตอนหนึ่งใช่ครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาเนี่ยก็สามารถดูทาง VTV นะตอน 2 ทุ่มครับผม
วันนี้เจอแฟนๆด้วย เป็นไงบ้างได้เจอแฟนๆแบบ react แบบ trailer ก่อนเลยอันดับแรกเมื่อกี้กรี๊ดเสียงกรี๊ดนำมาเลยเนาะ
เป็นไงบ้างก็จริงๆ
ครับผม ก็
trailer นี่ก็ปล่อยไปแล้วเนาะก็การตอบรับก็ค่อนข้างดีครับแล้ววันนี้ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะแล้วก็มีป้ายไฟของทุกคนเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับมีคนไทยมีต่างชาติด้วย
ใช่คนจริงก็เยอะครับผมก็
นะพูดดังๆพูดดัง
มีกำลังใจเนาะมีกำลังใจ
ได้
ๆครับผม
พูดดังๆ
วันนี้ได้ลงไปเจอแฟนๆที่บ้านก่อนด้วยรอบแรกใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับพวกเราก็เดินขึ้นมาตั้งแต่ชั้น G เลยครับผมเราก็เจอแฟนคลับตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนมาจนชั้น 3นี่ครับใช่ครับชั้นโรงหนังเลยครับผม
ทุกชั้นเลย
กรี๊ดดังมาก
ดังมากครับนึกว่านกหวีดครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าขอบคุณมากครับแสดงว่ารักพวกเรามากค่รับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงกรี๊ด
ใช ขอบคุณมากครับผม
พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะพอดีว่าเป็นดังมาจากจีนมาก่อนแล้วก็มาทำเป็นเวอร์ชันไทยเรามีกดดันบ้างไหมคะ
ก็สำหรับซีรีส์ Addicted Heroin นะครับรักร้ายนายเสพติดเนี่ยก็เป็นรีเมคเนาะเพราะว่ามันมีเวอร์ชันจีนมาก่อนเมื่อ8 ปีที่แล้ว แล้วก็คือค่อนข้างที่จะดังมากๆที่จีนนะฮะ
ดังตั้งแต่นิยายนะครับแล้วก็ ถูกหยิบไปทำเป็นซีรีส์ใช่ แล้วก็มาเป็นเวอร์ชันของพวกเรา
ใช่ก็ที่จีนก็ประสบความสำเร็จมากตอนนี้ก็มาเป็นเวอร์ชันไทยนักแสดงไทยบริบทไทยทุกอย่างไทยหมดเลยก็ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ครับผม ใช่
ใช่ครับ
อย่างเจอนี้พูดภาษาจีนได้ด้วยแฟนดอมของจีนก็เยอะแยะมากอยากฝากบอกอะไรแฟนๆบ้างคะ
ครับผมก็希望中国粉丝们喜欢我们的剧泰版上映，希望大家多多支持。
แปลว่านิวแปลได้ครับ
นิวแปลได้เมื่อกี้
อ่ะให้นิวแปลค่ะนิวแปล
แปลว่าแม็กว่าไง
แปลว่าสวัสดีครับอะไรอ่ะ ให้แปลอะไร
ไม่เมื่อกี้จะพูดประมาณว่าก็อยากให้แฟนๆจีนทุกคน ชอบเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขไปกับมัน แล้วก็คอย support พวกเราทั้ง 4 คนตลอดตลอดไป
ใช่ก็พอเราได้มาเล่นเนี่ยเราก็ คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความคล้ายของจีนเนาะคือพอเราเล่นไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอเคทำไมคนจีน
ถึงชอบกันใช่
ถึงชอบกับเรื่องนี้ เพราะว่าขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกหลงรักกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รักกับตัวละครเราด้วย ใช่ครับแล้วก็
รักกันเองด้วยไหมคะ
รักกันเองด้วยไหม
อุ๊ยยังไงอะ
ออกัสแม็กมาเล่น
คือก็
ยังไง
คู่กันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะเคมีเราโอเคไหมในเรื่อง
เคมีเราเป็นไงบ้าง
เคมีเราโอเคไหม
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยครับนี่คือครั้งแรก
ใช่
ก็แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น ถึงวัยเราจะต่างกันเนาะแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะ เพราะว่าอย่างแม็กเนี่ยเด็กกว่ากัสใช่ไหมแต่แม็กมีความโตมีความผู้ใหญ่สูงแต่กัสเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเด็กสูงครับผมมันก็เลยมีความ balance กันเวลาทำงานครับ
ใช่มันค่อนข้าง balance ครับผม
พูดอย่างนี้นี่สาววายสมองไหลแล้วนะ
ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
ส่วนเติมเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะแล้วคู่เราล่ะคะ
เจอนิวเหรอคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็คู่ของเราสองคนจริงๆเราก็มีซีรีส์เรื่องแรกเนอะรักชอบเจ็บที่เราได้เล่นด้วยกันมีโอกาสเล่นเป็นเรื่องแรกแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองซึ่งก็จากการทำงานมาก็ได้รู้ใจกันมากขึ้นเวลาเล่นก็จะคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่มองตาก็รู้ใจละไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ไม่ต้องมองตาด้วยเฮ้ยรู้ใจกันอยู่แล้ว
แค่สูดอากาศรอบๆตัวเรา ครับ
EP แรกว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินพิธีกรพูดว่าจะมี EP 2ที่เกี่ยวกับเรื่องของทหารขึ้นมาด้วย
อ๋อใช่ก็ อย่างที่พูดไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากจบซีซั่น1แล้ว
อืม
เราจะมีซีซั่น2ต่อให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน
ใช่
แล้วก็บทบาทมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะฮะจากตอนแรกพวกเราเป็นนักเรียนมัธยมกันหมดเลยของพี่กัดก็อาจจะอยากเป็นอะไร
ใช่ครับ
เป็นอะไร
<laughs> ก็ ภาคหนึ่งครับก็อาจจะเป็นความท้าทายสำหรับกัสหน่อยเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่ว่าซีซั่น2เนี่ยเข้าทางผมละ
<laughs> กลายเป็น
เข้าทางแล้วมันเริ่มนักแสดงเริ่มทุกคนเริ่มโตขึ้นคือเริ่มเป็นวัยทำงาน
อ่า
ซึ่งก็ตรงกับผมนะครับ ส่วนของน้องๆ3คนก็จะเป็นโจทย์ยากของ3คนเลยเพราะว่าจะมีซีซั่น2แล้วก็จะมีตอนจบให้ทุกคนได้ดูด้วยครับผม
ใช่อย่างของแมทถ้าซีซั่น2ก็จะเป็นเปลี่ยนลุคละฮะก็จะเป็นทหารเลยไปเป็นนักบินเป็นทหารอากาศแบบนั้นเลยใช่
อ่า
ใช่ก็ค่อนข้าง challenge พวกเราทั้ง3คนเนาะอย่างเจอก็เป็นตำรวจ ใช่ก็คือต้องหุ่นแบบพี่กัดอะไหนพี่กัดโชว์หุ่นหน่อย
โจไป
อย่าเลยไม่
เฮ้ยแต่ไม่ได้อันนี้มันในสื่อเนาะ
นมโต
บังไม่บังอยู่
อ๋อไม่บังก็เดินออกมาตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนิ
ครับผมก็
วต่อเลยครับนิว
ฮะ
ในซีซั่น2
ในซีซั่น2
อ๋อซีซั่น2นะครับก็ สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะอายุมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็ จะ เริ่มมุ่งหน้ากับความฝันตัวเองมากขึ้นครับก็ เขาเนี่ยอยากเป็นดาราเขาก็มุ่งหน้าแบบเต็มที่แล้วแต่ว่าจะได้
ได้พอก่อนเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
เออพอได้
เราหยุดแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าทุกคนมีบทบาทที่แบบว่าโตขึ้นอะไรอย่างนี้ละกัน
อ่า
รอดูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
สุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยค่ะว่าติดตามได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็วันนี้นะครับผม Addicted Heroine รักร้ายนายเสพติดของพวกเราเนี่ย on air EP 1เป็นวันแรกเลยก็หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถดูได้ที่ WeTV นะครับทุกๆวันอังคารตอน2ทุ่มครับผม
แล้วก็มีดูได้ทาง YouTube ด้วย ครับผม
ใช่แต่อย่าลืมไปปั่นแฮชแท็กใน X กันนะทุกคนเวลา1 ทุ่มตรง ก็รายละเอียดอะไรก็อยู่ใน X เรียบร้อยแล้วทุกคนไปดูได้ เอาให้ขึ้นเทรนด์เลยอ่ะฝากอะไร
ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย